พวกเธอ ฉันเข้าไปข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังว่ามันมีอะไรบ้างเนาะข้างในที่เป็นพิพิธภัณฑ์เบียร์ซัปโปโรเนี่ย คือเดินเข้าไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำแล้วเขาก็พาเราเข้าไป แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นถังเบียร์บักใหญ่ แล้วก็มีพวกเนี่ยรายละเอียดพวกรูปภาพพวกประวัติต่างๆของการทำเบียร์มาตั้งแต่ในอดีตก็คือแบบ แต่ว่ามันจะมีคนที่ซื้อทัวร์พวกฉันบ่ได้ซื้อทัวร์เด้อเธอ พวกฉันไปแบบว่าไปกันเองเลย มันจะมีสองช่องทาง ถ้าซุมซื้อทัวร์ก็คือมีคนบรรยายพาไปด้วย แต่พวกฉันอะไปดูกันเอง ไปดูกันเองไม่ต้องจ่ายเงิน เข้าไปได้เลย มันจะมีวิวัฒนาการของการพัฒนาการผลิตเบียร์ การทำเบียร์ ไปจนถึงการโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีรูปโฆษณาต่างๆ เขาสร้างคุณค่าและ story ให้กับสินค้าของเขาได้ดีมากๆเลยเธอ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็มีแบบการจำลองเรื่องราวต่างๆ มาตั้งแต่ในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตรเรื่องของการทำ แต่เขาจะเปิดเผยเพียงบางส่วนนะ ฉันว่าเขาจะเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด กระทั่งรวมไปถึงการเลือกใช้ฮอปการผลิตการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดให้ทั้งหมด รายการที่เขาให้เราชมเนี่ยมันจะมันจะแยกเป็นเซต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 ไว้รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เขาโชว์ แล้วก็เบียร์ที่อยู่ในเครือที่เขาผลิตซัปโปโรเนี่ยเป็นเบียร์ของเมืองที่นี่เลย บางคนจะชอบเบียร์ซัปโปโรมาก บอกว่าอร่อยกว่าทุกชนิดเลยก็ว่าได้ แต่ว่าฉันก็ดูแล้วนะ ทั้งโลโก้ทั้งอะไรเขาก็พัฒนามาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก การผลิตเบียร์ของเขาเนี่ยมันทำให้แบรนด์ของเขานี่มันเหมือนกับมีความแข็งแรง มีความแข็งแรงมากๆ การทำเบียร์ของเขาเริ่มมาตั้งแต่ปี สองสี่หนึ่งเก้า เลย รัฐบาลญี่ปุ่น เขามีแนวคิดก้าวหน้ามาก ให้คนไปร่ำเรียนวิชาเบียร์มาจากเยอรมัน มาปรุงเบียร์มาทำเบียร์ แล้วก็ทำเบียร์ขายภายใต้ชื่อซัปโปโรลาเกอร์ ซึ่งเป็นเบียร์ที่ใช้สัญลักษณ์รูปดาวห้าแฉก เป็นสัญลักษณ์ของของผู้บุกเบิกในฮอกไกโด เราจะคุ้นตากันมากเลย พิพิธภัณฑ์นี้อาคารเขาสร้างแต่ปี หนึ่งแปดเก้า อาคารอิฐสีแดงที่มีความสวยงาม เดิมทีเขาไม่ได้สร้างเป็นโรงเบียร์ แต่เขาเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลของบริษัทซัปโปโรชูการ์คัมพานี แต่เขากลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ในปี หนึ่ง เก้าแปดเจ็ด หลังจากใช้โรงงานเบียร์มาช่วงหนึ่ง ซึ่งอาคารหลังนี้ถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เบียร์แห่งแรกและเป็นแหล่งท่องเที่ยว คือน่าสนใจมากๆเลยนะเธอ แล้วก็การไปดูพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ย ฉันว่ามันทำให้เราได้เห็นว่า ประเทศเขาเนี่ยเขามีการพัฒนาทั้งสูตร มีการพัฒนาทั้งในเรื่องของรายละเอียด ของ การสร้าง story ของเบียร์ให้มันมีความน่าสนใจ ข้างในเนี่ยมีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปเยอะเลย หลากหลายมุมมากๆ ถ้าท่านใดได้ไปเนี่ยมันจะหลังจากเที่ยวเสร็จ เขาจะมีจุดที่ให้เราไป ไป ชิมชิมเบียร์ของเขาด้วย หรือหลังจากนั้น ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยมันจะมีร้านอาหารที่เขาให้ มันจะมีเบียร์เบียร์จากร้านเขาฟรีฟรีในรวมในอาหารเลยมันราคาประมาณพันกว่าบาทเนี่ย ฉันแนะนำเลยว่าถ้าใครไปซัปโปโรเนี่ยต้องไปร้านนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าฉันจะพาเธอไปชิม พาเธอไปดู เพราะว่าในร้านเนี่ยมันจะมีอาหารประเภทเนื้อ ซึ่งแบบเนื้อแบบ เนื้ออร่อยมากๆเธอ แล้วก็เบียร์น่ะมีมีหลายชนิด รู้สึกว่าจะมีสี่หรือห้าชนิด ต้องชิมให้หมด คือแค่ชิมสี่ห้าแก้ว อย่างละแก้วเนี่ย เธอก็มึนแล้วเนาะ คือแบบว่าแล้วบรรยากาศมันก็จะสนุกสนานมากเธอ แล้วบริเวณข้างหน้าเนี่ยคือเขาจะเป็น เธอดูนะมันจะเป็นหิมะมันจะลึกมากเธอ พอเราเข้าไปเนี่ยมันคือแบบเดินลงไปนี่คือขาเธอเป็นครึ่งหน้าแข้งเธอเลยเนาะหิมะเนี่ยตรงข้างหน้าอาคารที่เป็นอาคารเบียร์เนี่ยค่ะ ไปเลยเด้อ